สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะมาชวนเด็กๆ เรียนรู้เนื้อหาหลักภาษาไทยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยนะคะ แม่กอกาคืออะไรนะ แม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ แม่กอกาจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นบวกสระ และบางคำอาจจะมีวรรณยุกต์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ คำว่า กา กอ อา กา นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำว่ากาไม่มีตัวสะกด ดังนั้นกาอยู่ในแม่กอกาค่ะ คำว่า วัว วอ อัว วัว หมู หอ มอ อู หมู ปลา ปอ ลอ อา ปลา ปูนา ปอ อู ปู นอ อา นา ปูนา มะระ มอ อะ มะ รอ อะ ระ มะระ คะน้า คอ อะ คะ นอ อา นา นาโทนะ นอกจากนั้นยังมีคำอีกมากมายในแม่กอกา ถ้านักเรียนเจอคำไหนไม่มีตัวสะกด นั่นก็แสดงว่าคำนั้นอยู่ในแม่กอกานั่นเองค่ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า